โอ้ยเอ้ยนี่
อะไรอย่างนั้น
เอ้ย
เอามาเยอะเลยนะนักเยอะจนน่ารำคาญ
นี่ เอ้ยโอ้โหนี่เฮ้ย ไอ้ปลาไปซอมาเยอะเนี่ย
ช้าประจำทีมชาติอย่างนี้แหละ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
กูมารอ
ไม่เอาครับกาแฟผมไม่เอา
สวัสดีครับ ไม่ใช่
ยังไม่รับ
มาแล้ว
นี่มึงดูยังนี่มึงดูยังนี่มึงดูยังเนี่ย
เฮ้ยดูอะไรพ่อ
นี่โอ้โห
นี่ไงที่เบอร์ลี่ก็ส่งมานี่
Sawasdee Krub, Man of the Match, Channel Thai fan. My name is Jack Cork. I play midfield for Burnley.
My name is Johan Gudmundsson. I play as a winger for Burnley.
We know Thai supporters are
โอ้สุดว่ะ
นี่
excited for the big encounter between Burnley and
นี่ไงนี่
โอ้แจ็คฮอกแจ็ค
Liverpool
เหรอแจ็คฮอกเห
ฮอก
แจ็คพอตั้งแต่เบอร์ลี่ไง
รอ นี่
กุดมุนสั้น
อยากจะเชิญพวกคุณทั้ง
We are inviting all three Man of the Match channel hosts to attend the match between Burnley FC
สามคนและรายการ Man of the Match เจอลิเวอร์พูล
and Liverpool
เขาอยากพา เราไปดู
on December the 26th on a hospitality ticket at Turf Moor
ที่สามารถ เข้าเทิร์ฟมัว
เนี่ยเขาบอกขอเชิญ
Stadium
พ่อมึงไม่ใช่พ่อ
in the United Kingdom.
We have also sent you a unique present.
พ่อป๋ อง
We hope you will
ฝี ซออะไรอ่ะ
ฝีรีซอ
love it.
เฮ้ยมีชื่อกูด้วย
Fopong, Fili Saw,
ด้วย
ฝี ปาล์มด้วย
Fi Palm.
We are looking forward to see all of you at Turf Moor Stadium.
ไปผ่าออกซะ นะฝีปาล์มอ่ะ ไปผ่า ออกซะ อ๋อผี
เจ๋ง ว่ะ
Ma Por Ka
เขาเรียกชื่อพวกเราด้วย
Naku.
ดังเลยเราทีนี้
ดังเลย
ก็เลยเขาเชิญมาโถนี่เขามีนี่เลย
เฮ้ยไหน
The Match Boxing Day Special เราจะไปดูเกมในช่วงคริสต์มาสเลย ระหว่างเบิร์นลี่ลิเวอร์พูลแล้วก็การ์ดนี้พิเศษ
สุดยอด มีชื่อ
มีชื่อด้วยมิสเตอร์กพลทองพับ
เฮ้ยเขาเอง
นี่เขาธรรมดานะขาใหญ่สโมสรนะไปที่เทิร์ฟตึกเทิร์ฟมั
เทิร์ฟมัวเดี๋ยวมองไม่เห็น
มัว
ว
เลยเฮีย
ติดตามได้
นี่นะผมจะบอกเลยว่าเกมนี้นะผมนี่เบอร์ลี่ทั้งใจ
ทำไมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
สุดว่า
อันเนี้ยไอซอ
เขาส่งเอกสารมาให้
ครับพ่อ
เขาส่งเอกสารมา
นี่ส่งจากเบอร์ลี่นะ
นี่เอกสารจากเบอร์ลี่นี่คือเป็นวันแข่งขันที่เราจะได้ไปดูคือหนึ่งเนี่ยเขาจะพาเราไปที่ store ก่อนไป shop เขาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะพาไปที่ไปทานข้าวทานอะไร relax ตรงที่ส่วนที่เขาดูแลส่วน VIP
เฮ้ยแล้วตรงไหนที่ว่ามีเด็กให้กูอ่ะพี่ป๋องวะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
แต่พาไปโรงพยาบาลใน hospital จะไปไหม
เสื้ออยากได้เสื้อผ้าพันคอโอ้ย
เราของฟรีแล้วเหรอ
จะซื้อหรือยังไงจะยังไงอยากได้
กางเกง ก็อยากไปดูสอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไงอะ
เดี๋ยวไปจัดให้ที่ store มีให้แน่นอน
ไปเจอที่นู่นดีกว่าเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมอีกทีหนึ่งก่อน
แมนเชสเตอร์ไปเจอที่แมนเชสเตอร์
เจอนะครับ
หนาวเหรอ
เป็นไรอ่ะ
เบอร์ลี่เฮ้ยเบอร์ลี่
ไปเขาเรียกแล้ว
ไปแล้ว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 
ไป
นี่
แล้วเจอกันที่สนามบินแมนเชสเตอร์ครับ ถึงแล้ว
แล้ว
ถึงแล้วครับ
เดินทางอย่างยาวนาน
โอ้ถึงสักทีพลัง1 2
โอ้เป็นไงพลังพ่อ
ไม่ธรรมดา
3 นี่ระหว่างที่เราอยู่บนเครื่องเมื่อกี้ก็คือเบอร์ลี่จะออกไปชนะฟูลแลม
เป็นไง ใช่
2-0
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ในบ้านเจอกับลิเวอร์พูล
อันนี้บอกเป็นความลับแล้วกันนะระหว่างนั่งบนเครื่องผมนั่งสมาธิแล้วก็ส่งพลังจิต
ฮะ
ให้กับคอมพานี
ให้กับนักเตะไอ้ปาล์มรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยไอ้ปาล์ม
เฮ้ย ผมนั่งอยู่ข้าง
เห็นว่าที่พ่อนั่งสมาธินั่นจะ
ไม่ผมหลับ
เดี๋ยวไปรอดูดีกว่าเบอร์ลี่จะเรียกบูในบ้าน
เฮ้ย แต่นี่เขาแน่มารอ
เอาไงไปดิเขามารอรับแล้ว
เตรียมแล้ว
ไป ครับ Thank you โอเค Shall we go ไปเราไปไหม
Exclusive เลยพิเศษนะไปกับเขาเลย
สุดยอดไปเลยดีกว่า
เอาจัด
ไปดีกว่าครับเดินทาง
เอามาครับมาครับมา
ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สนามเทิร์ฟมัวร์นะครับ
ครับ
ก็เป็นสนามเหย้าพ่อของเบอร์ลี่นะความจุประมาณ 20,000 เป็นอีกหนึ่งในสนามที่ไม่ใหญ่มากของอังกฤษนะครับเบอร์ลี่จะเจอกับลิเวอร์พูลไอสนามเทิร์ฟตึ๊บเนี่ย
เนื้อบัวครับ
อย่าเรียกเธอมัวคือมันเป็นสถานที่เรามองไม่ชัดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเบาหวานขึ้นตาไงพ่อมันจะมองไม่เห็นเบอร์ลี่เป็นทีมที่เก่าแก่ที่สุดทีมหนึ่งติด top 10 อ่ะตั้งในปี 1882 ใช่
ทีมเก่าแก่เหรอ เฮ้ยสุดยอดว่ะเยี่ยม
ผมจดมา
อ๋อ
141 ปีเป็นอีกหนึ่งสนามที่มึงอย่าเอาสิกูจำไม่ได้แล้วก็ตอนนี้กอมบานีเนี่ยเป็นกุนซือเบลเยียมใช่ไหมพ่อเป็นกุนซือคนต่างชาติคนแรกที่คุมเบอร์ลี่
ส่วนใหญ่เป็นคนอังกฤษหมดเลย
อ๋อ
ถูกต้องเสื้อสีเหย้าของเบอร์ลี่สีแรกพ่อทายสีอะไรซอสีอะไร
สีเขียว
สีขาว
สีชมพู
ใกล้เคียงเป็นสีน้ำเงินขาว
ไม่เอาอย่ารีบเฉลยสิโอ้ย
โอ้โหกำลังทายมันเลยหู
กำลังสนุกเลยในการทายอ่ะ
นะเสื้อเป็นแบรนด์ท้องถิ่นมาโดยตลอดจนมาปี
จ้ะ
1975 แบรนด์แรกที่เข้ามา
ยี่ห้อ
อัมโบ
อัมโบร
ทุกวันนี้ก็เลยเป็นอัมโบอยู่
ก็ยังเป็นอัมโบอยู่
อ๋อ
เป็นอัมโบอยู่
ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อคลาสสิกนะ
เพราะว่า อัมโบนี่เป็นยี่ห้อของคนอังกฤษเลยพ่อ
ใช่ไหม
ใช่
ก่อตั้งโดยคนอังกฤษเลย
เย้ถึงแล้วสนามเทิร์ฟมัว
เบอร์ลี่เบอร์ลี่
โอ้สุดยอดเลย
เบอร์ลี่เบอร์ลี่เบอร์ลี่เย
เบอร์ลี่เบอร์ลี่เบอร์ลี่เฮ้ย้ เรามาถึงสนามก่อนที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง
เฮ้ยซึ่งดีมากเพราะอะไรวะเราจะได้มาเดินสำรวจไงบรรยากาศโดยรอบว่าสนามเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม ใช่พ่อ ใช่
ไม่คิดว่าจะสนามจะใหม่ตอนแรกว่าโอ้โหจะเก่าแน่เลยแบบ
เล็กๆอะไรเงี้ยเนาะ
เล็กๆแต่สนามดูทันสมัยมีป้ายมี
ใช่
ดูดี
LED ทั้งที่สนามนี่ก่อตั้งแต่ปี 1882 renovate ไปแล้ว
นี่ แต่เขามีการ renovate ไหม ใช่ก็เลยดูแบบใหม่แล้วก็ดูทันสมัยมาก
แต่อย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยเรารู้แล้วทำไมคนนี้ก็ถึงอินกับบอลอังกฤษ
เพราะอะไรพ่อ
ทำไมพ่อ
เพราะว่ารอบๆเนี่ยคือเป็นบ้านอ่ะ
เป็นบ้านคนหมดเลย
เหมือนบ้านล้อมสนามอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ใครจะไม่เชียร์วะถูก
คนแถวนี้ก็ต้องเชียร์ใช่
แต่ผมเคยถามแล้วทำไมต้องเป็นบ้านล้อมสนามเพราะจะเป็นสนามล้อมบ้านไม่ได้นอน
ทำไมอ่ะ ใช่เพราะเฮ้ยพ่อพ่อ
เฮ้ยเขาว่า
พ่อ
ต่อยว่า
มันหลายทีแล้วซอ
หลายทีใช่ผมเข้าใจพ่อเข้าใจ
เอาพ่อคิดดูสมมติบ้านอยู่ในนี้เราสนามล้อม
ไม่ได้นอนนะคนเตะกัน
ก็เตะบอลกระจกแตกกันหมด
หลายทีแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ไหม
ไปดูกัน
ไปดู shop ไหม
ดูชอบ
อยากไปมาก
อยากไปดู shop
ไปดู
พ่อเขาอยากได้เสื้ออยู่แล้ว
แล้วจำได้ไหมผมมีเซอร์ไพรส์ให้พ่อ
นี่เขาบอกไว้แล้วครับพี่ท้ายพ่อ
เดี๋ยวนะเอาจริงๆแค่นี้ก็เซอร์ไพรส์แล้วนะอะไรอ่ะ
นี่ครับ big surprise ครับจาก from Burnley
นี่ นี่
ขอบคุณมาก thank you thank you เฮ้ยเจ๋งว่ะ
นี่ของพ่อของพ่อ
พ่อกระพลโอ้้
โอ
thank you Leesawseen
Yes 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 yes
ว้าว
Leesawseen there you go sir
Thank you man Thank you thank you thank you
นี่ขอโชว์
Thank you thank you Of course
Yes of course นี่เซอร์ไพรส์ครับ
บอกแล้วเป็นเซอร์ไพรส์พ่อหาเสื้ออยู่นานแล้ว
เอ้ย
เอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เจ๋งมากปาล์ม
อย่างเท่
ชื่อผมด้วยอ่ะ
อย่างเท่
แต่ว่า
ฟินมาก
แล้วดูนะเดี๋ยวพลังพ่อนะชนะลิเวอร์พูล
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้โอ้ชนะลิเวอร์พูลเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวจะส่งพลัง1 2 3นะให้เบอร์ลี่วันนี้คว่ำลิเวอร์พูล
รู้สึกได้นะ นี่เอาดิ
รอดต้องขอบคุณเบอร์ลี่เลยฮะที่จัดเต็มให้เราเลยครับโอ้โห
นี่
ขอบคุณจริงๆ
เสื้อสวยๆแบบนี้
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
นี
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
มากๆ
่
มากๆครับ
ตอนนี้ฮะเราอยู่กันใน shop ของเบอร์ลี่ก่อนเกมที่จะเตะกับลิเวอร์พูลเสื้อของเบอร์ลี่นะครับมีอยู่3เวอร์ชันนี่เป็นชุดที่ 2 ชุดที่ 2 ก็จะเป็นสีเหลือง ส่วนชุดเหย้าอย่างที่เราเห็น อย่างที่ผมใส่อยู่ชุดเหย้าก็เป็นตัวนี้ฮะ จะเป็นของอัมโบรนะครับ ก็เป็นแบรนด์แรกที่สนับสนุนเบอร์ลี่ ชุดนี้สีดำจะเป็น third kit ชุดที่ 3 ส่วนของในนี้เนี่ยนอกจากเสื้อผ้าของผู้ใหญ่แล้วเนี่ยแน่นอนของเด็กก็มีของเด็กก็จะมีตั้งแต่เด็กเล็กเลย ชุดเสื้อหนังสือนิทานขาดไม่ได้ก็ผ้าพันคอนี่ผ้าพันคอของเบอร์ลี่ประมาณ 15 ปอนด์เท่านั้นเอง ถือว่าไม่แพงครับ 15 ปอนด์ ส่วนนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ จากที่ผมสังเกตแล้วนะฮะ มีการทำเสื้อจอร์แดนเบเยอร์กองหลังเยอรมันที่เพิ่งย้ายเข้ามาสำหรับนักเตะที่เป็น เรียกว่าคนสำคัญ แล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในทีมที่แฟนเบอร์ลี่ชื่นชอบนะฮะ แน่นอนเซกี้อัมดูนี่ครับกองหน้าทีมชาติสวิสนะฮะ ตัวซ้ายมือเบอร์ 25 คนกลางครับ อ่านชื่อได้หลายแบบซานเดอร์เบิร์กออซานเดอร์เบิร์กเก แล้วก็ทางเบนสันนะฮะนี่เป็นตัวดังของเขาแต่ซันเดอร์เบิร์กนี่ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ นี่คลาสสิกฟุตบอลเชิ้ตของผม
วันนี้เป็นซีรีส์
พี่ปอง
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไงมาไงเนี่ย
ก็บังเอิญว่าตอนนั้นน่ะดูรายการ Man of the Match แล้วแบบว่าเห็นว่ามันมีชิงดูตั๋วบอลแล้วคือมีแผนมาเที่ยว
อ๋อ
ก็เลยลองเข้าไปเล่นเราได้ตั๋วบอลมาดู
โชคดีโชคดีโชคดี
ขอบคุณมากเลยครับที่ร่วมสนุกพวกเรา
เจอสามคนเลย
มาครบเลยฮะ
มาพอดีเลยสนุกครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
ได้เจอกันครับขอบคุณครับ
ว้าวสุดว่ะเพื่อน
เห็นแต่ในทีวีอ่ะวันนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสสนามจริง
ใหญ่
ๆ ของเบอร์ลี่ที่อังกฤษนะ
ไม่ต้องใหญ่มากแต่ว่ามีครบ shop ก็ดี สนามก็ดี
ใช่ใช่ใช่
นี่แบบมีป้าย LED วิ่งหมดเลยนะแบบสภาพสนามนี่คือแบบเงียบ
กริบอ่ะ
หญ้านี่แบบอย่างสวย
เนี่ยดูขนาดจับขอบหญ้าขาวติดมือมาเลยอ่ะ เห็นว่า
ไป
ไม่ออกเลยอ่ะ
สนซะแล้วไง
ใช่
คนบ้าบอลอ่ะเอาพูดตรงนะ จะสนามไหนก็ตามแต่
ใช่
ขอให้ได้มาเถอะ
ถูก
มันมีความสุขมันว้าวหมดอ่ะ
มันมีมนต์ขลัง
พ่อทำพิธีหน่อยไหม
ได้สิ
ดูองศาลง
ไม่มีปัญหา
เบอร์ลี่จะชนะหน่อยวันนี้
รวมพลังกันให้รวมพลังกัน
เฮ้ยรวมพลัง
รวมพลังกันเบอร์ลี่หนึ่งสองสามเบอร์ลี่ ไหนๆเราก็มาสนามเทิร์ฟมัวร์แล้วเรามา challenge กันเลยดีกว่า
เฮ้ย
เราสามคนเนี่ย
ทำไงพ่อ
แข่งเดาะบอลกันใครเดาะบอลได้มากสุดรับตุ๊กตานำโชคตัวนี้ไป
เฮ้ย
ให้เลยกลับบ้านเลย
มึงรู้ป่ะกูเจอล่าสุดพันกว่าครั้ง
แต่วันนี้ออกตัวก่อนว่ากางเกงมันอาจจะไม่สะดวกนะเพราะ
รองเท้าด้วย
ตัวนี้
ดู
พร้อมเฮ้ยเอาเลยเหรอ
เฮ้ย
เริ่มก่อนเดี๋ยวก่อนดินับก่อน
ไม่ต้องนับแล้ว
เฮ้ย
9 11
ไว้หน่อยไว้หน่อย
ไอ้ซองเก่งเลยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงงงไปเลย
งงไปเลย คือมึงจะทำอะไรเนี่ยมึงรักษาหน้าพวกกูสองคนด้วย
เอาพี่พ่อ
กูพูดให้กูอายครับ
1 2 3 เฮ้ย 4ส่งดี6 7 8 เฮ้ย 9 ดี ดี
ดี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 ปาล์มดีขึ้นหัวปาล์มขึ้นหัวหน่อยขึ้นหัว เฮ้ยคุณ
เฮ้ยคุณส่งได้ว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้
ว่ะ
8 25ถ้าชนะไอ้เหี้ยรวมกันเอามาของกูสอง
25ตอนไหนมึงนับ
25
นับวงก็ไม่ถึง
25เหรอไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
กูนี่ครับสุดท้ายผมคือผู้ชนะครับ
ไอ้ที่เราเก่งจังเลยอ่ะ แล้วพูดจริงๆนะนี่น่าจะเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตเราที่มีโอกาสได้มาสนามเบิร์นลี่นะ
เป็นไปได้
มึงจะมีโอกาสมาเบิร์นลี่อีกเมื่อไหร่วะ
ขอบคุณสโมสรเบิร์นลี่เลย
ขอบคุณมากขอบคุณเบิร์นลี่มากที่ให้พวกเรามานะ
ใช่
แฟน
นี่อยู่ใน fan zone ครับเป็นโดมของ fan zone เป็น fan zone ที่ไว้สำหรับครอบครัวหรือแฟนคลับเนี่ยเข้ามา drink มาดื่มมานั่ง chill ก่อนเกมจะเริ่มเวลาพูดขอไปเตะเกมเยือนเนี่ยที่นี่จะไลฟ์
เปิดให้ดู
เปิดเข้ามาดูไปบอกเข้ามาดูนี่ได้
ก็จะได้ไม่ต้องดูที่บ้านมาดูที่นี่เห็นมีกิจกรรมเยอะแยะด้วยเตะบอล
มีเตะบอลวัดพลัง
เมื่อกี้กูเห็นพ่อจะไปเล่นในเตะบอลในนั้นเขาห้าม
ทำไมอ่ะ
ยิงไป1,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเขายิงไปแล้วแล้วมันไฟไหม้ไงแล้วเขางานใหญ่มันจะลำบากไง
พวก you stop นี่คือไม่ให้เล่นวายุออกไป
มึงไม่ออกจากนี่ออกจากเมืองไปเลย
เลย
เมืองไปเลย
เออนะ
Merry Christmas นักเตะเบิร์นลี่อยู่ตรงนู้นครับดูฮะ
เรามองอยู่
ใกล้เลย
นี่คือบรรยากาศที่เราอยู่หลังประตูฮะใครจะเชื่อว่าพวกเราสามคนจะมีโอกาสได้มาใกล้ชิดขนาดนี้พี่ปาล์ม
ใช่ฮะนี่เราเห็นนักเตะของเบิร์นลี่ซ้อมเลย
ใช่
นะฮะ
นี่คือวอร์มชัดๆ
คอนโรเบิร์ตนี่แบ็คขวากัปตันทีม
คือผู้เล่นแนวรุกอันนี้คือ exclusive ครับ exclusive มากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความพิเศษหลายๆอย่างที่เราได้ในวันนี้ โอกาสถ้าคุณไม่พิเศษจริงๆนะสโมสรระดับนี้ไม่มีทางให้คุณมาทำแบบนี้เลยการที่คุณจะมาเดินข้างสนามแบบนี้เดินผ่านผู้คนมั่วซั่วแบบนี้
ไอ้คนข้างหลังที่เริ่มจะด่าพ่อแล้วด้วย
อันนี้ผมพูดตรงๆนะคือสโมสรแบบนี้คือตอนที่ผมเป็นนักเตะอยู่ที่เซมาเลไม่มีโอกาสมาทำแบบนี้นะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใครได้แบบนี้นี่คือต้องเป็นระดับที่ exclusive จริงๆ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปครับที่ Hospitality ของเบิร์นลี่ Exclusive VIP ขอบคุณเบิร์นลี่ครับ
นี่คือบัตรเข้าชมฮะเราเข้ามาถึงเป็นเล้าต้องบอกว่าหรูหรามาก
Exclusive เลยอ่ะ
จริง
อาหารเยอะเต็มที่
ใช่ คือเขามี ทีวีให้ดูมีไวน์มีเบียร์มีทุกอย่างเขาเสิร์ฟให้หมดเลย
ใช่
มีเด็กเสิร์ฟให้คือในที่เนี้ยจะต้องเป็นคนที่สิทธิพิเศษอะ
VIP หน่อย
เข้ามีอย่างนี้เท่านั้นอะไร
ส่วนถามว่ากินเสร็จปั๊บดูบอลตรงไหนนู่นออกไปเลยเปิดประตูออกไป
เดินออกจากตัวไปเห็นได้เลยอะ
ก็ที่นั่งรออยู่ด้าน
ได้
ใช่แล้วก็จะมีบัตรที่นี่แหละเราก็มีหน้าของเราไปนะ
นอก
ใช่แต่ว่าอยากมาห้องน้ำก็เข้ามาอยากจะกินอะไรก็กิน
ใช่ มันเหมือนไม่ได้ถือว่ามันคนที่มาดูบอลเหมือนมันได้รับเกียรติสนามบอลจริงมันแบบว่ามันเช่
จริง ช่วยนะ
ตอนนี้เราออกมานั่งข้างนอกนะครับจากที่เราได้ตั๋ว Hospitality
เฮ้ยแต่การดูในทีวีเมื่อกี้นะเราดูทีวีว่ามันใหญ่นะแต่พอมาดูของจริงอ่ะได้คนละ
ใช่
feel นะ
คนละ feel คนละ
ใช่
feel
คนละอย่างเลยที่ดูในทีวีเลยนะ
ใช่เมื่อกี้ทีวีมันจะเห็นด้านบนพี่กล้องอยู่ข้างบนก็
ใช่ ใช่
นี่พออยู่ข้างพวกเนี่ยมันจะแคบลงมาหน่อยว่ามันจะใกล้ชิดนักเตะมาก
เนอะ จริง
Is he going all the way here? Looks to pick his spot.
เออ
เรามาเรียนหน่อยไหม
เอาสู้ๆไว้เบอร์รี่สู้ๆไว้
มาเรียนหน่อย มา
เบอร์รี่
He has. Nunez scores.
อะไรวะ
พ่อกำลังพ่อไม่ได้ผลเลยนะ
พยาน1 2 3ไม่ได้เรื่องนะ
ไอ้คน
ไม่พ่อส่งดีคนรับพ่อไม่รับไม่ดี
ก็ให้กำลังใจต่อป่ะ
เชียร์เชียร์เชียร์
เชียร์เบอร์รี่สู้ๆ
Off. Nice turn for Brownhill to have a shot.
Substitution for the Clarets.
โอเคครับตอนนี้ช่วงพักครึ่งเราจะขออนุญาตมอบเซอร์มิเกียของไทยแลนด์ให้กับคนที่ดูแลเรานะมากพิเล่อานกับแม็กซ์ และเบอร์ลี่เริ่มพยายามจะนี่ละ
พลังพ่อเริ่มออก
พลังพ่อเริ่มมาแล้วอันนี้จ่ายเสียแล้วจ่ายเสียแล้ว เฮ้ย โดนเหลืองเลยโดนเหลือง
Gale, can Burnley get it away? It's in. Sealed it.
The fourth official has indicated there'll be a minimum of 5 minutes added time. Sponsored by GM Fitted Furniture Limited.
ไม่ได้ก็เสียเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่สนุกสนาน feel อารมณ์เต็มที่
ใช่
บอกแล้วว่าเป็นทริปที่ประทับใจมากๆ
สุดๆ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ถึงแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นที่ประทับใจก็ตามแต่
แต่ว่าบรรยากาศต่าง ประสบการณ์ที่เราได้ในวันนี้
ใช่
ในการเข้ามาได้ตั๋ว hospitality เนี่ยการดูแลของที่เบิร์นลี่เนี่ยคือสุดยอดมาก
จริง
ต้องขอบคุณสโมสรจริงๆ ได้เห็นเลยว่า บรรยากาศของ
ครับ
บอลอังกฤษแท้จริงเนี่ย มันสนุกขนาดไหนบรรยากาศสุดยอดมากก็ขอบคุณเบิร์นลี่ด้วยที่เชิญเรามาดู
เชิญอีกเชิญอีกเชิญอีกนะอยากมาอีกเราสามคนพร้อมไป
ยินดีครับผมขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับผมเจอกันครับ